อี พี นี้มาดูกันว่าเราจะหมดเงินเท่าไหร่กับที่หาดบางแสน
ตรงนี้เดี๋ยวเราเป็นต้น เล่นทรายตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราเป็นต้น
อื ม
อืม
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 เจี๊ยบลองนี้นี่หวานเจี๊ยบ Channel งวับเขาให้
โอ้โหเรามาโคตรไกลอะตัว
ไกลจัดเลยถึงสะพานปลาเลยอะ
เอาแล้วพี่เขาแรงแล้วว่ะโอ้
เขาจะหล่นหรือเปล่า
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอเอากล้องหุบก่อนเลย โอ้ไม่เคยมาทะเลบางแสนตอนกลางวันเลยอะ
ทำไมมันเป็นไอ้ นี่มันคมเยอะเงี้ยตัว
เออ
ก็วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันศุกร์ เขาไม่เคยมาทะเลบางแสนเลยว่ะตัว
เฮ้ยแต่บางแสนกลางวันตื่นเต้นดิ
โอเค ตอนนี้นะคะจริงๆแล้วเราอยู่ที่บางแสนเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใช่ไหมที่ว่าวันเกิดพี่ยิ้มมาพักที่พูลวิลล่าบางแสนแต่เรายังไม่ได้เห็นทะเลบางแสนเลยวันนี้เราก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาเที่ยวที่ทะเลบางแสนเดี๋ยวไปดูกันว่าบางแสนเนี่ยใครที่กำลังคิดว่าจะมาบางแสนเนี่ยบางแสนเขามีอะไร
เบื่อทะเลอ่ะ
มีอะไรกินมีอะไรดีน้ำทะเลเค็มไหม เดี๋ยวลองชิมให้ดูไป ถึงแล้วทะเลบางแสน ไม่เคยมาดิทะเลไม่เคยมาดิ ไปดิ
ไปเดี๋ยวไปไปนั่งไปนั่งไปนั่งอะไรกันนะนั่งตรงที่
อ่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาแบบว่ามีที่นั่งอะไรแบบไหนยังไง
เตียงผ้าใบเตียง ได้ไป
โอ้ของกินเยอะมาก โอเคตอนนี้เราก็ได้โต๊ะนั่งแล้วนะคะก็คือเขาจะเป็นชุดชุดนี้ห้าร้อยบาทมีทั้งหมดสิบตัวตัวละห้าสิบแต่ว่าเขาให้เหมาเป็นชุดเลยแล้วก็
นะครับเชิญเลยครับนานๆที่จะมาที
เป็นประธานให้พี่ชาติเป็นประธานเลย
บรรยากาศดี
ใช่ อ๋อเขาเขาชอบแบบนอนค่ะ
ใช่ครับแบบนั่ง
คือชอบแบบนอนเลย
มัน
<laughs>
มันไม่ค่อยสบาย
ปกติแล้วไม่ค่อยมีใครได้ได้นอนแบบนี้
ใช่
ริมหาดเราต้องนอนดู
สบายดิ
นอนดู
บรรยากาศ
ปล่อยให้ไหล ไป
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไงเป็นไงแม่ตกใจ
บรรยากาศดีเหมือนกันนะ
เป็นไง
ไปซะแล้ว
ติดดินติดทะเลเลย
เออ
ติดทรายเลยเออ
ไอตัวไอตัวไอตัว
ไอตัว
เออ นอนคุยกันโอเค
ไอเราตกใจร้องนะ
ป้าตกใจเลย
แม่เขาบอกเดี๋ยวจะคืนตังค์ให้เพราะว่าพี่ล้มไง เขาเลยจะไม่คิดตังค์พี่
อีตอแหล
แม่รีบมากระซิบเลยแม่ขอโทษนะลูกนะแม่ไม่รู้จริงใครทำไว้ผมเองแม่
เอาละแกทำมา โอ้ย
เอองั้นส่งมาให้ผมหน่อยสิ
อ่ะเดี๋ยวขอทำอะไรให้เข้าที่ก่อนครับตอนนี้นะ
โอเค โอเคทุกคนก็เรียกว่าอาหารการกินนี่มาเสิร์ฟถึงโต๊ะเลยนะคะ ใครอยากจะกินอะไรจะยำส้มตำอาหารทะเลก็เต็มที่เลย ตอนนี้นะคะเราก็เลยเช่าโต๊ะห้าร้อยเนี่ยเขาให้เช่าเป็นชุดนะเพราะเหมือนเขาจัดมาแล้วอะไรเงี้ยก็ติดทะเลก็จะราคาสูงหน่อยห้าร้อยตอนแรกคิดว่าจะทำคอนเทนต์ห้าร้อยบาทที่บางแสนหมดไปแล้วหมดกับการเช่าโต๊ะไปแล้วห้าร้อยบาทโอ้นี่แบบนี้คือสวรรค์ของเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆก็มาเล่นกันเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมวันนี้นะคะ เราจะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็กินอีกแล้วไปไปดูเด็กๆเล่นน้ำกันค่ะโอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่งพักก็ที่พักเขาก็จะมีพี่ๆเขามาขายของอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ตอนนี้เด็กๆ โอ้โห สนุกมากกับการมาทะเลนะคะ ก็เลยต้องหา safety หน่อยนะคะ เสื้อชูชีพเนี่ยของเด็กนะคะ ไม่มีเช่า มีแต่ขายนะคะ พี่โบก็เลยว่าเดี๋ยวมาหาให้น้องสักชุดหนึ่ง เพราะว่าจะพาน้องไปเล่นตัวละ ชูชีพตัวละเท่าไหร่อะคะอ่าของเด็กเล็กแบบนี้ค่ะอ๋อ นี่สองร้อยกว่าบาทนะคะ นี่แม่ค้าใจดีด้วยบอกว่าเดี๋ยวถ้ามันใหญ่ไปเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน นี่นะคะ เบอร์สาม นี่ค่ะ ของเล่นนะคะ ที่ตักทรายหรือว่าจะเป็นหมวกนะคะ ห่วงยางก็มีของกินเยอะมาก หรือว่าจะเป็นของฝากนะคะ ส้มตำเยอะเลย ของกินเยอะมาก มาที่นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องการกิน หรือจะเป็นนี่ข้าวโพดนะคะ ปังเย็นโยชิสนุกไหมลูก โอ้โหมิโยมาใส่เสื้อก่อนเร็วเอาลองก่อนลองก่อน
มา ข้าง
อ่าอ๋อโอเค
เฮ้ยโอเครัดได้
พอดีเอาแน่นๆเลย
อาสินเองสินเองอาสินได้ป่ะ
อันนี้ไม่เป่านะลูก อันนี้เอาไว้ฉุกเฉินนะ
เอาไว้เวลาไม่ไหวค่อยเป่ามาลุงใส่ให้ใส่ไม่ไหวหรอก
ตัว มาแป๊บเดียว
ห้องสุลต่านเหรอ อะไรก็เอาซื้อหมดเลย
ไม่ใช่ มาแป๊บเดียวหลายบาทแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะทำคอนเทนต์ห้าร้อยที่บางแสน
ห้าร้อยอะไรหมดห้าตั้งแต่ขี้แล้วห้าร้อยกูน่ะ
เรื่องห้าร้อยแล้ว
อันนี้ไงเราพามาดูไงว่าเออ
เออ
ดูครับ
นั่งบางแสนจะหมดเท่าไหร่อย่างนี้นี่ป่ะ
มันก็จะประมาณนี้ เออ มาบางแสนจะหมดเท่าไหร่วันนี้
ใช่ซื้อทุกอย่างที่เขามาขายเนี่ย
ตอนนี้ ห้าร้อยแล้ว
นู่น
โต๊ะห้าร้อยชุดลูกห้าร้อย
ใช่ กับข้าวอย่างละห้าร้อย
โอ้โห
จะซื้อทุกอย่างที่เขามาขายอ่ะ
ตก
หมดไปหมื่นกว่าบาทแล้วนะที่นั่งในโต๊ะนี่ไม่พอวางแล้วนะ
ไม่พอว่ะ
จนกว่าเราจะอิ่มดูที่ว่าเราจะหมดเท่าไหร่
เออ อิ่มก็ไม่หมดด้วย ขอยัง
อะไร
ไปเล่นบานาน่าโบ๊ท
โอ้ ยกูนอนตีห้าให้กูพักแป๊บฮะ
ตื่นไง เดี๋ยวตื่น
เออเนี่ยน้ำหนักข้างหูฝั่งเดียวอยู่เนี่ย
เป็นไรอ่ะ
ปวดหัวไง
เอาพาราดิ
เออ
เอาพาราไหมกินยัง
ยังไหมเดี๋ยวกินข้าวก่อนยังกินข้าวก่อน
เดี๋ยวไปเอาให้ อ่ากินข้าวแล้วกินพาราเดี๋ยวหาย
ไหน banana boat ไหน
นู่นไงไปกินไปคุยไปแล้วคนละร้อยห้าสิบ
เหรอ
เอาพาลูกไปด้วยเขาบอกว่าไปได้เด็กเดี๋ยวเขาเอาแบบไม่ไม่
โอเคถ้าพาลูกไปด้วยไปด้วย
ค่ะ พาลูก
รอดกูรอด
รอด รอดแล้ว
อ๋อ
รอดเดี๋ยวออกตัวกูโดดน้ำเลยไม่เป็นไร
จะให้กูเสี่ยง
ไปด้วยไปให้หมดเลย
เออกูชิงกูชิง
อ่ะเอาเป็นว่านะคะใครกำลังรอดูเราเล่นบานาน่าโบ๊ทแบบนู่น ได้ไหม นู่น ใครรอดูเราเล่นบานาน่าโบ๊ทแบบนู้นนะคะกดไลค์มาเยอะๆเลย
ไปได้ได้ได้มาเดี๋ยวจัดให้โอเค และนี่ก็คือข้าวมื้อแรกในรอบสองวันอ๋อเมื่อวานกินอันนู้นขึ้นไปกินข้าวหน้าเป็ดไป
อันนั้นเนี่ยเล่นทรายตรงนี้เดี๋ยวเบนจอน
อืม แสงบอกว่าอร่อยอยู่ รสชาติดีอร่อยมากเลยครับนี่นี่คือแม่ค้าใช่ไหมครับอันนี้คือคนผัดเองเลยใช่ไหมครับ โอ้ แม่ค้าก็หน้าตาดีรสชาติก็อร่อย
เอาไม่ลดให้
ไม่ลดให้ซะหน่อยเหรอครับ <laughs> โอ้โห
อันนี้ห้าร้อยบาทครับผมฟรีหอยแครง
เหนื่อยไหม
อืม
ให้นะ ประเดิม
มีประเดิม
กิน
ขอบคุณค่
ด้วย
มาแล้วก็ยังช่วยประเดิมเดี๋ยวอร่อยจะได้สั่งเพิ่ม
ะ
อืม
ได้เลย
พี่เดี๋ยวหนูเอาเมนูให้ดูขายอยู่ในล็อก
แต่อร่อยจริงเนี่ยตัวดูดิ
อร่อยอร่อย
ดูดิโห ต้องบอกว่าอร่อยจริงๆเมื่อกี้กินให้เพื่อนๆน้องๆดูแล้ว
ข้าวผัดอร่อยมาก
โอ้โหอร่อยอร่อยโรยพริกหน่อยเด็ดเลย
ชิมน้ำจิ้มหน่อยว่าเขาแม่เขาบอกว่ามะนาวแท้
มะนาวแท้
กันเชียงปู
เอากันเฮียอันนี้นี่นี่
จิ้มกับน้ำจิ้ม
นี่เดี๋ยวอันนี้ก่อนเลยตัว
อันนี้ก็ได้ปูเหมือนแต่ถ้าอันเนี้ย
เออมะนาวแท้ว่ะ
อืม แสดงว่าแซ่บว่ะ
อืม
รสชาติดี
สดนี่แหละที่ตามหา
อืม
ตามหาอีกแล้ว
ตามหาอีกแล้วเหรอ
ขาดตัวลอง
เมื่อวานเนี้ยบอกตรงว่าเมื่อวานท้องไม่ค่อยดีก็เลยไม่ได้กินของทะเลเลยเลยอืม
เหรอ อืม
อืม
แท้ไหม แท้ไหม
ผสม
ผสม
แต่แต่รสชาติดี
อือฮึ ก็มีของแท้อยู่
อืม
อืม
ผสมกันแต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็จี๊ดดี
อืมอ่ะไหนลองไง
อร่อยแต่ของทะเลสด
นี่คือกุ้งแม่น้ำ
อยากพุ่งให้เมีย
แต่มาขายที่ทะเลกูงงมากเลยอ่ะพี่
เออว่ะ
ทำไมมันไม่เป็นกุ้งทะเลวะเป็นกุ้งแม่น้ำมาอยู่ที่ทะเล
เฮ้ยมันกุ้งแม่น้ำ อ่ะพี่เจี๊ยบกินไหมหน่อย
เอาเอาทางไหนทางไหน
ให้พี่เจี๊ยบกิน
เจี๊ยบลองนี้นี่หวานเจี๊ยบ Channel งวบเขาให้
เฮ้ยกุ้งสดอยู่นะ
ได้ไม่ได้ไหม
กุ้งเด้งเนี่ย
สดกว่านี้ก็คือไม่ต้องเผาอ่ะ
ไปไปงมแล้วอ่ะ
อืม
นี่คือ
นี่ที่ตัวอยากกิน
อ่ายำไข่แมงดาแล้วก็
ยำยาลูกกรเนี่ย
ยำปลาดุกฟู ยำไข่แมงดาขอชิมหน่อย
ไม่ใช่ยำยาแก้ไอ
ตัวลอง ยาลูกกร
ยาลูกกรเอา
ขอลองหน่อยว่ากะร้านเมื่อวานเป็นไง
เป็นสีมันสี
สีไอ้นี่มันเหมือนกันเลยนะ ตอนแรกเมื่อวานอ่ะ
อืม
สีเหมือนกันไหมพี่สดไหม
สด
สีอันเนี้ย
แต่ว่า
ใช่
เม็ดเล็ก
สดแต่เม็ดเล็ก
เมื่อวาน เมื่อวานมันแน่นกว่า
นวมเม็ดใหญ่
รอ
กัดทีระเบิดในปากหมดเลยอ่ะ
โอ้โห
อืม
ไม่ได้กินเลย
เอ้ยอันนั้นมันใส่ดูป่ะ
ขอชิมหน่อยเมื่อวานไม่ได้ชิมเลย
เหรอไปไหนมา อืม
นี่
เฮ้ย มันเคยเจอยำปลาดุกฟูร้อนเลยครับ
อืม พอได้
ยำปลาดุกฟูลองดูแล้วจะร้องอู้หู
เป็นไง เพราะมันร้อน
ร้อน
เพราะว่าหยิบ
ไม่เคยเจอยำปลาดุกฟูร้อนเลย
มันหยิบยังร้อนอยู่เลย
โอ้
เมื่อกี้เข้าไปอ่ะ
ร้อนจริง
ร้อน
ปากกระป๋อง
อืม ไหนวะแล้ว
ตีสนิท โอ้ หน้าหยีเลยอ่ะ
ร้อน
ร้อน
ทำหน้าเครียดด้วยนะ
ไปได้ถือว่าทุกอย่างก็คือทำสดๆใหม่ๆเลยค่ะใช่
จริงแต่เขาสดจริงเรื่องสดต้องยอม
สดอร่อย ไปกินกันต่อค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน โอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเล่น banana boat กันนะคะ
แล้ว
ใครมาทะเลไม่เล่น banana boat เหมือนมาไม่ถึงทะเลโยชิเคยเล่น banana boat ไหม
ยังเลย
ยังไม่เคยไปเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวจะไปกับพี่ยิ้มพี่โบแล้วก็โยชิมิยูไปด้วย
แล้วมันเป็น
นาเบนเดี๋ยวนาเบนไปอีกรอบหนึ่งโอเคไป ไปชมความสนุกกันได้เลยค่ะ เอาแบบพี่ยิ้มตั้มเลย ไปแล้วนะ ไอ้ทุกคนหาหน้าทางนี้หน่อยเร็ว หนูมิยูโยชิ พร้อมหรือเปล่าทุกคนพร้อมที่จะไปสนุกกับเราหรือยังสี่คนพ่อแม่ลูกเหมือนพ่อจะไม่พร้อมเท่าไหร่นะเนี่ย
ไอ้หนูไงลูกทำมันยังไง
พ่อยังอึนๆอยู่เลย
พอจะอ้วกอยู่แล้ว
มาดูกันว่าพี่ยิ้มจะอ้วกหรือเปล่าเพราะว่าพี่ยิ้มเขาไม่ค่อยชอบเรือนะลูกอ่ะหนูจับแน่นๆนะไปแล้วนะ
แค่กินข้าวเสร็จ พี่ยู
จะไปแล้วนะ
นะ
ไป เอาพี่เขาไปเบาๆเย
โอ้พี่ยูกลัวเปล่า
้
พี่ยูพี่ยูไม่กลัวเหรอโอ้โหโอ้ย
ไม่ยังไม่กลัวเลย
สามขวบนั่งบานาน่าโบ๊ท
โอ้โหเรามาโคตรไกลอะตัว
ไกลจัดเลยถึงสะพานปลาเลยอะ
โอ้โห ไกลมากเต็มอิ่มเลยครับผมพี่เขามาแบบซอฟๆให้นะคะก็คือไม่แรงมากเพราะว่ามีเด็กตัวน้อยมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าอยากจะแรงเนี่ยพี่เขาจัดให้โอ้โห สุดยอดพี่
อ้าวแล้วเดินกลับเองนะพี่บอก ร้อยห้าสิบมาอย่างเดียว
สนุกไหมลูก
สนุกแล้ว แล้วเดินกลับเองไงอ่ะ
พี่เขาพากลับลูก
ล้อเล่น
เอาแล้วพี่เขาแรงแล้วว่ะเออ
เขาจะหล่นหรือเปล่า
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเอากล้องหุบก่อนเว้ย
โอ้ยไม่เบื่อเหรอลูก โอ้ยพอเรียนแล้ว
เป็นยังไงบ้างลูกทำไมนั่งกันหน้านิ่งเลยพ่อมึงจะอ้วกแล้วเนี่ยลูก
พ่อเบื่อแล้ว
พี่เขาขับไม่หยุดเลย
พี่เขาขับไม่หยุดเลย
เอ อ
อ๋อพี่เขาหมุนแล้วนะ
ขับไม่หยุดเลย
พี่เขาหมุนแล้วพี่เขาหมุนแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
ไม่มีคำจะพูดแล้ว
หนูไปแล้วโอ้โหดูพี่ดิโอ้โห โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้ my god
โอ้
โอ้พี่ก็ยกล้อใส่กล้อง
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหพี่ก็ยกล้อด้วย
โอ้ ถึงแล้วเย้เอาลง
โอ้พี่ก็ยกล้อด้วย
อ่าเป็นยังไงเด็กๆเป็นไง
โดดน้ำไปเลย มิวโดดน้ำไปเลย
ไปเลยลูก
เอ
ตู้ม
ย เอ
ตุ้ม
ย
เย้สนุกมากหกร้อยค่ะจ่ายตังค่ะ
A few moments later.
อี พี นี้มาดูกันว่าเราจะหมดเงินเท่าไหร่กับที่หาดบางแสน
น่าจะหมดตัวลูกจะไปโซฟาอีกแล้วเนี่ยรู้ปะเนี่ย
ไปดูกัน
โอเคเมื่อกี้ก็คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะโยชิจะไปที่ไหนอีก
จะจะไปเตียงอีก
จะไปเตียงหนูจะไปเตียงโซฟาอีกแล้วเหรอลูก หนูไม่เหนื่อยเหรอนู่นไงพี่เขาอยู่เนี่ยไปอีกแล้วเหรอ โอเค เด็กๆติดใจ
โอ้ติดใจพี่ขับมันมากเลยใช่ไหมลูก
เก่งมาก
โดดน้ำจุ้มๆเลย
ไปไปโซฟากันต่อ
อืมซีโฟ
โซฟานี่ก็คนละเท่าไหร่คะ
คนละร้อยห้าสิบ
คนละร้อยห้าสิบเท่ากัน
เหมือนเดิม
ได้ครับ
ไปโยชิขึ้นโซฟาลูก โอเคอาเบนใส่ชูชีพ เดี๋ยวเอ้ยดูดิ ดู ไปกันสองคนเลยไหม
เออไปกันสองคนอ่ะ
แม่ให้ให้แม่ไปด้วย
โอเคเปล่า ไปกันสองคนเลย
ให้พ่อไปด้วยได้ไหมอ่ะ
เออพ่อเบื่อแล้ว
โอเค ไปค่ะทุกคนเด็กๆขอมาอยากเล่นโซฟาเราก็เลยจัดให้โซฟาไป ไปแล้วนะโอ้โห โอ้จับได้แล้วนะลูก เด็กๆ พี่เขาจะเอาแรงอีกนิดหนึ่งแล้วนะลูก เอาแล้วนะโอ้โห โอ้ โห จัดไป ไปเลยค่ะพี่ไปเลย เก็บก่อนแน่ๆนะลูก โอ้โห ได้ตามคำขอ สั่งแบบไหนได้แบบนั้น เอาแล้วเอาแล้วเออ ไปเลย ไปเลยไปเลย มีอยู่หน้านิ่งมากแบบจะหลับแล้วอ่ะ มีอยู่ มีอยู่จะหลับอ่ะ มีอยู่โอเคไหมมีอยู่โอเคไหม ไปเลยโยชิโอเคไหม โอ้ จะตกไหมเนี่ย โอ้โห ดิฟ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 พี่เขาดิฟแล้วเอาพี่เขาพาเราดิฟแล้วนะ พี่เขาพาเราดิฟแล้วนะ โอเคพี่เอาแรงอีกนิดก็ได้ค่ะพี่เอาแล้วนะโอ้โหโอ้โห พี่เขาลอยแล้วนะ พี่เขาเอาจริงแล้วนะลูกโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาจริงแล้วนะ พี่เขาเอาจริงแล้วนะโอ้เป็นโดนัทเลยลูก พี่เขาหมุนเป็นโดนัทแล้ว
โอ้ my god
โอ้โห โอ้โหขอแน่ๆนะลูกไม่อยู่แบบไม่ตื่นเต้นเลยอะ
อยากจะนอนนอนนอนอยากจะนอนลูกเดียว
กรี๊ดหน่อยลูกไม่อยู่กรี๊ดหน่อย กรี๊ดหน่อยโอ้โห โอ้โห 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 พี่ยูไม่กรี๊ดเลยเหรอ พี่ยูบอกไม่ไหวแล้ว เออ
Later.
โอเค
ยังไงลูก
มียูมึน
มึนดิ อ้วกเดี๋ยวอ้วกนั่นน่ะ
มียูจะอ้วกไม่ยูจะอ้วก
ไม่เดี๋ยวหรอกอ้วกแล้วล่ะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เมาเว้ยเมาเว้ยน้ำหน่อยน้ำหน่อยเมาเว้ย พี่โกเมาเว้ย
One hour later.
อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยค่ะ ส่วนค่าบริการอาบน้ำนะคะ ลืมถ่ายดูห้องน้ำจะอยู่ตรงนู้นบริเวณเซเว่นตรงนู้นนะคะ ข้างโรงแรม ค่าอาบน้ำคนละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็พี่ยิ้มก็อาบอาบน้ำกันหลังรถขี้เกียจเดินว่างั้นหรือขี้เกียจเสียยี่สิบเนี่ย
ไม่มีตังค์เลย
ไม่มีเดิน
หมดไปรวมห้าพันนั่งอยู่สามชั่วโมง
เออนี่เราอยู่แค่สาม
นั่งแต่สิบเอ็ดโมงใช่ป่ะสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงถึง
ตอนนี้บ่ายสองเองสิบเอ็ด
สามชั่วโมงห้าพันเลยเหรอ
เที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองใช่
หมดตังค์แล้วอ่ะ
ตัวคำนวณยัง
ยัง
ยังเหรอ
ตัวคำนวณให้ทุกคนดูแล้วเหรอ
ไม่ก็
ค่าเก้าอี้อะเข้ามาปุ๊บ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
เสื้อชูชีพลูกห้าร้อย
อ่าเป็นหนึ่งพันและค่าอาหาร
โบ๊ทพันสอง
อ่าสองพันสองค่าอาหารค่าอาหารรู้สึกว่าจะมา
ค่าอาหารยังไม่รู้เลย พันกว่าบาท
พันประมาณพันห้าอะค่าอาหารขนมขนมจุกจิกพันห้าสองพันสองบวกพันห้าเป็นสามพันเจ็ดสามพันเจ็ดเมื่อกี้เข้าห้องน้ำไปแปดสิบ
ของเล่น มีปะ
สามพันแปดก็ไม่มีแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ประมาณสามพันแปด
สามชั่วโมงสามพันแปดร้อยบาทใช่
แต่ไม่มีใครมาอาบน้ำในถนนที่บางแสนแบบเราแน่นอน
นี่ประหยัดค่าอาบน้ำไปได้สี่สิบบาท
โหดอ่ะ สี่สิบบาทถ้าไม่งั้นจะเป็นสี่พันทันที
อ่ะตอนนี้เราตั้งต้นไว้ที่
สามพันแปดร้อยบาท
สามชั่วโมงสามพันแปด
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอด สุดยอด
เราไม่ได้ บอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้มาอวดรวยนะฮะแค่เราบอกว่า
อยากรู้เฉย
เราอยากรู้ว่าเราจะใช้
คุณต้องเตรียมตังค์มาเท่าไหร่ที่
เออ แต่ว่าจริงๆอ่ะ มันก็เราเล่นได้หรือไม่เราเครื่องเล่นไปต้องพันสองนะ
ใช่ใช่
เราเล่นเครื่องเล่นไปต้องพันสองถ้าเราไม่อยากจะไปนั่งโต๊ะเก้าอี้อ่ะ
ใช่ใช่
เออ เราเอาเก้าอี้มาเองได้ไหม
มีอยู่ไง
ไม่ได้ มันมันมานั่งนี้ไม่ได้ไงมันก็ต้องไปนั่งตรงนู้น
มีมีโซนที่ไม่มีเปย์อ่ะ
อ๋อแต่มาโซนนี้ไม่ได้
เออ
แต่จริงๆ ถ้ามาแบบหาแบบส่วนตัวหน่อยปีกวิเวกหน่อยอ่ะร้อยสองร้อยก็มาได้
ใช่
มานั่งแบบชิลๆอ่ะได้หมดแต่นี้เรามาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูว่าถ้ามาแบบจุดแหล่งท่องเที่ยวเลย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่แล้ว
แบบขอแบบเปรมเปรมเลยอ่ะ เออแบบเล่นอยากเล่นอะไรเล่นอย่างเงี้ย
เท่าไหร่ใช่ไหม
หมดไปเท่าไหร่
แบบไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
อืม
มาแบบไม่ต้องห่วงอ่ะจุกจุก
อยากเล่นเครื่องเล่น อยากกินอยาก
กินต้องกิน
นั่ง
นั่งต้องนั่ง
อืม
ห้าร้อยก็ห้าร้อยนี่
สามพันแปด
สนุกดีชอบหายปวดหัวเลย
หายปวดหัวเลย เพราะพาราหรือเพราะอะไร
รู้ราคาหายปวดหัวเลย
ต้องรีบกลับไปทำงานต่อ
เออต้องกลับไปทำงานแล้ว
รีบกลับไปทำงานก่อน
ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า อี พี นี้พอละ
อะไรกลับอะไรดูอีกวันนึง
ไม่มืดมืดฮะ
อ๋อไม่ครบหมื่นเหรออ๋อโอเคเดี๋ยวอาบน้ำก่อนฮะทำไมเหรอ
กลับบ้านเนี่ยตังค์หมดแล้ว
โดนมาอีกเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ถ้วยเท่าไหร่เป็น
Oh my god!
อุ้ยแต่เยอะแต่เยอะอยู่
เยอะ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 
พอดีสี่พันวันนี้สามชั่วโมงที่บางแสนสี่พันบา
สี่พันครับ ใช่ สี่พันบาท
ท กลับบ้านทำงานต่อค่ะ แต่ก็โอเค
โอ้โหใครเที่ยวได้แบบถูกถูกบ้างไหนก็คอมเมนต์หน่อยแบบมาแล้วแบบไม่ต้องซื้อของที่เขาเดินมาขายอ่ะ
เออเท่าไหร่ เออคือ
ปฏิเสธเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อยากจะอุดหนุนทุกคนเนาะแต่ว่าโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ ช่วยป้าหน่อย
ตอนแรกอ่ะ
เนี่ยประเดิมบิลแรกอะไรเงี้ย
ตอนแรกอ่ะคือกะว่าจะชวนพี่ยิ้มมานั่งชิลๆแบบที่ห้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเอออยากกินอะไรแล้วก็ค่อยมาเดินซื้อเอาแล้วก็ไป
อืม นั่งกิน
พอถึงโต๊ะจองโต๊ะได้เท่านั้นแหละโอ้โห
ตูดไม่ทันนั่งเลยตูดไม่ทันนั่งเลย
พึบพับพึบพับพึบพับประเดิมหน่อยประเดิมหน่อยอะไรเงี้ยประเดิมเจ๊หน่อย
หลานยำมาไก่ย่างมาส้มตำมา
เออ โอ้ยก็เลยแบบเนาะเราก็เลยอ่ะอ่ะอ่ะอุดหนุนกัน
ใช่ต้องอุดหนุนถูกต้อง
ประมาณนี้
ใช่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 
ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะว่ามาหาดบางแสนเนี่ย
ใช่ อือฮึจริงๆไม่ใช่หาดแค่หาดนี้หรอกก็เป็นทุกหาดแหละ
จะ ต้องใช้เงินเท่าไหร่ เป็นทุกที่แหละ
อืมใช่ใช่เหมือนกันหมดแหละ
เนาะ
ใช่ใช่
มันไม่ค่อยมีอะเที่ยวทะเลเหมือนสมัยตอนที่เราเด็กๆอะ
เออ
ที่นั่งรถกระบะมาแล้วก็พกข้าวเหนียวหมูปิ้งมาแล้วก็พกโค้กมาด้วยอะ
มีเอาเป็นพวกหาดปิดหาดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ที่ที่เขาไม่มีผ้าใบอ่ะเพราะถ้ามีพวกเนี้ยเขาก็คือจะเป็นการค้าของเขาไง
อือหือ
ก็เหมือนเหมือนกับเขาเปิดร้านค้าเราไปนั่งร้านเขาแหละเราก็ต้องอุดหนุนเขาใช่
เออใช่
เราไม่มันก็อยู่ที่ความพึงพอใจของเรา
อืม
อะไรแค่นั้นแหละ
ทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย
ใช่จ้ะ
เอาเป็นว่าวันนี้เราก็สนุก
มันมาก
ลูกสนุกไหมคะลูกก็สนุก
มากเลยครับ
ไปวันนี้
ไปอีกไปอีก
เจอกันใหม่ อี พี หน้า
เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันวันนี้
ใช่พาไปกินของเสียบเสียบ
พาไปกินไปเที่ยว
ใช
วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายส่วัสดีค่ะ
่ ใช อือหือ
กลับบ้าน